สวัสดีจ้ากลับมาพบกับยายแนทอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ยังก็สิมากินตำบักหุ่งคือเก่าล่ะคนอีสานขาดก็บ่ได้เนาะคันบ่มีจังบ่ได้กินเนาะ มื้อนี้มีผักแหนมติ ดอกแคนาดอกแคอาว ดอกแคขมจ้ะ มื้อนี้ ต้ม <laughs> ซ้ำนี่ล่ะต้มโดนโพดแหม <coughs> โทษเด้อจ้ะแล้วก็มีบักถั่วงอก มีน้อยนึง แล้วก็มีบักแตงโมล้างปาก กันเผ็ด แล้วก็มีขนมญี่ปุ่น เขาเอิ้น
ทาโกยากิ
ทาโกยากิ เห็นบ่จ้ะ กล่อง20 บาทเอง
ไม่ขอกิน
กินน้ำก่อนฮ้อน มื้อนี้ก็ฮ้อนอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มา กินกันเลยดีกว่า
ไม่ขอ
อัน เขาเด็ดปลายดอกมันออกเลยข่อยว่าข่อยบ่มักมันเละๆไง อ่ะ ซิมเบิง มา เวะ <laughs>
จะเอามาลอง
ครับ อันนี้มันแนวหาง่าย มันมีต้น อันนี้ได้ซื้อ อันนี้เหลือจากกินก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเนื้อ
นัดเข้ามา เลย
ลูกชาย ลูกสาว คือเก่าจ้ะ ขอมากินน้ำ อดซาวาสิลีมากินอยู่ผู้เดียวได้เดี๋ยว เบิ่งมือมัน
แซ่บ
ล่ะแซ่บ มื้อนี้ใส่พริก30 เม็ดได้ปะ
ซอสทาโกยากิอร่อย กินมันนี้ ซอสทาโกยากิ
น้ำบ่น้ำเห็นบ่จ้ะ เอาออกบ่ต้องค้ำมันเนาะ มันสิงวย มือก็เป็นแผล
แม่ใครปอกเส้นมะละกออะใหญ่เบ้อเร่อเลย
แมวน้อย ว่า อีหยัง
ขม
บักหุ่งบ่
บ่
ดอกกันน่ะ
ดอกแค
เอาแค่หน้ามันก็ขมตัวเนาะลูกก็เขาก็เอิ้นแค่ขม ถ้าลางคนเขาก็มักขมก็บ่ขมหลายดอกลูกขมอำลำ
อืม
นี่ คำใหญ่ๆไปเลย สิเบิดแล้วถืกญาติก็ว่าสิกินผู้เดียวเด้เดี๋ยวนี้ เบิดแล้ว
เอานี้ดีกว่า งั้น แม่มันติดอ่ะ รู้สึกมันใส่หมดอ่ะ
แซ่บ
ใส่อีหยัง ก็เลย ใส่เลยอ่ะ ใส่เลย
เอา ไอ้สิซดน้ำ กินมะม่วง ล้างปากก่อน
ล้างปากทีหลังก็ได้ กินปะ
เราคนละสองชิ้นนะ
แม่กินชิ้นเดียวจริงๆ
มาชิมกัน แซ่บบ่แซ่บ เอ้ยเอาหน่วยกลางเนาะซอสหลาย
หลายกว่า
สิให้เด็กน้อยกินละจ้ะ เปียก อืม อืม อืมครับ
ใส่ปูอัด
อืม อร่อย
อืม
อืมนะให้หมด กระดาษเช็ดตู้
อืม อืม ว้า อยู่สมัคร อืม กินหลายๆมันสิเหี่ยวขึ้นนี่นะลูกนะ อืม
บ่ได้เยี่ยว เลิกแล้ว เลิกแต่ป.1
อร่อย
อร่อยมากเลย
อ๋อ
อืม
สุดเล็กน้อยพากันเขามาหยาดกินดีบ่า
อร่อยมาก
อืม
อืม
อืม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  จ้าคลิปนี้เท่านี้เนาะบ่ยาวเนาะ จังไหนจังไหนกะขอบพระคุณหลายๆนะจ้า ผู้ที่อันติดตามกันเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้เท่านี้เนาะหักสุภูทุกคนเด้อบ๊ายบายจ้า มั่ว